ผมทีมห้าหกครับ
เราทำมือได้ทำมือ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ประมาณนั้น เฮ้ยจริงจริง
หูเจ็ดนิ้ว
Oh my god ว้าว
เราห้าหกเคยหลุดไหม
เคยก็เลยพอปุ๊บพอผมรู้ตัวปุ๊บผมก็ก็เลิกทำแล้วก็ลองนิ้วแหย่เอาออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อติดอยู่ข้างในเลยเหรอ
ใช่มันติดอยู่ข้างในผมก็เอานิ้วแหย่แล้วก็ออกมาเลย
เออตอนแรกนึกว่ามีแต่เล็กแล้วมันหลุดใหญ่ก็หลุด
แล้วเราผู้ชายอ่ะใหญ่ให้เราอึดอัดปะ
อึดอัดมากอึดอัด
จริงเหรอ
ขนาด ห้าหก หลายๆ คนคงเคยได้ยินคนพูดมาไม่น้อย แต่ใช่ว่าจะคิดถูก วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาคำตอบกันว่าขนาด ห้าหก ที่แท้จริงแล้ว มันจะเท่าไหน
อันนี้มีขนาดอะไรบ้างพี่
เดี๋ยวพี่มีให้เลือก
โอเค โอ้โห
ห้าสิบหกเอออันนี้สอง
อันนี้
อันนี้ อันนี้น่าจะมันเกินไปมันมันตายได้นะเนี้ย
เคยมีคนตายไหมครับ
โอเค
ใหญ่เลยนะมันกำลังทรมาน
อย่างเงี้ย
อันนี้กำลังดี
พอดี
อุ้ยทุกคนเหมือนรู้เลยอะ
ไม่มีผัวครับ
ไม่มีผัว
โอเค จริงเหรอ น่าจะ อันนี้น่าจะประมาณห้าสิบหกโอเค
อันนี้
ไม่มั่นใจเหรอไม่มีลังเลเหรอ
โอ้พี่มันอันนี้มันก็เล็กไป
อันนี้นะคำตอบสุดท้าย
ครับ
โอเค
พี่อันนี้เลยเหรอบ้าไม่ใช่มั้ย
ไม่รู้อันนี้มันใหญ่ไปเหรอ
อันนี้มันใหญ่ไป
น่าจะอันนี้เขาแบบห้าหกมันน่าจะแบบใหญ่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่สุดก็อาจจะเป็นอันนั้นเปล่าอันนี้เพื่อนถือเปล่า
อันนี้น่าจะแบบหกสองอะไรแบบ
สวัสดีครับโอ้โหหน้าแบบนี้ ดูรู้เลยว่าห้าหกใช่ป่ะแก๊งห้าหกนะ
แก๊งห้าหกพี่
โอเคชื่ออะไรชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อบัดดี้ครับ
นี่โอเควันนี้เรามาในคอนเทนต์คำถามที่อยากถามผู้ชาย size 56
ครับพี่
หรือคนใหญ่ มาคำถามแรกครับผม
ครับพี่
บัดดี้ยาวเท่าไหร่ฮะไอ้จ้อนของเรา เคยวัดปะ
ไม่เคย
เคยนั่งเอาตลับเมตรเข้าไปเหลาในห้องน้ำปะ
ไม่เคยไม่เคย
เราทำมือได้ทำมือ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ประมาณนั้น เฮ้ยจริงจริง
เดี๋ยวพี่วัดอ้าวอ้าว
อ่า
หูเจ็ดนิ้ว Oh my god ว้าวเจ็ดนิ้วเลยเหรอหนุ่ม
ใช่ใช่
พี่เคสามนิ้วเอง
ยาวเท่าไหร่เมื่อกี้คือเจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วที่ผมวัด
มาพี่อยากเห็นจริงๆแล้วขอวัดขนาดจากแตงกันแต่ของจริงเดี๋ยวพี่ดู
พี่มีมาให้สามขนาด
มีมาให้เลือกถึงสามขนาด
โชว์กล้องหน่อยอ่ะของเราประมาณไหน
ประมาณนี้
โอ้
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นี่พอ
ดูดิไหนดูดิพี่วัดถือไว้ถือไว้
ถือครับพี่
แล้วงออย่างนี้เลยป่ะของเรา
ยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
ขนาดนี้เลย
ยาวขนาดนี้เลยแล้วใหญ่อะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ยาวเท่านี้แล้วก็ขนาดเท่านี้
ประมาณนี้ก็ถือว่าน่าอิจฉาแล้ว ห้าหกเรียกไว้โชว์อย่างเดียวป่ะ
เอาไปตีหัวพ่อ
ไม่ได้มีไว้โชว์ใช่ป่ะของอย่างนี้ไม่ได้มีไว้โชว์
ไม่ได้มีไว้โชว์
มีไว้ลุยอะ
ใช่ไว้ลุย
พี่เคยอ่านในเน็ตนะเขาบอกว่าคนห้าหกอ่ะก็มีดีแค่แบบใหญ่นั่นแหละ
อ่า
เออ
เขานี่ใครพี่วัดได้วัดได้ วัดได้
เคยเห็นใจคนจิ๋วเล็กไหม อย่างพี่อย่างเงี้ยถ้าสมมติพี่ไปเที่ยวเองแล้วพี่เปิดมาพี่แบบสี่เก้าอ่ะ
เออ อ๋อ
พี่เฟดตัวเองออกเลยแล้วเว้ยเห็นใจไหมเห็นใจเขาไหม
เห็นใจพี่เห็นใจ
แล้ว
เห็นใจเห็นใจ
เห็นใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แหละช่วยไม่ได้มันเกิดมาเล็กเองอ่ะ
ใช่ ใช่
เอาไม่ได้
ไม่มันก็ไม่เกี่ยวว่า เออ
อยู่ที่ลีลา
โอเคก็เห็นใจเขานิดนึงแต่ไม่รู้เห็นใจด้านไหนใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่
ก็ช่วยไม่ได้อ่ะพูดดิ
ช่วยช่วยช่วยไม่ได้
คิดว่าตัวเราเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรแบบ
สาวๆอะต้องการขนาดไหน
เป็นที่ต้องการของสาวๆเยอะป่ะ
อ่า
ปานกลางพี่
ความคิดตัวเองนะ
อันอันนี้มองในเรื่องของขนาดนะ
ถ้ามองเรื่องขนาดผมว่าผู้หญิงเขาคงอาจจะต้องการก็ได้นะ
ต้องอายต้องการไหม
อุ้ย
เฮ้ย หันมาทาง
<laughs>
เอ้าผู้หญิงไง
กูเนี่ย เฉยๆว่ามันมันก็ไม่ได้อยู่ที่ขนาดอย่างเดียว
อืม
อ่
เปล่า
ใช
นี่ยัง
่
า
ไม่ค่อยแบบโอ้อวดเท่าไหร่นะเป็นกูไม่ได้เลยเนี่ยใส่เสื้อทีมห้าหกเลยกู
ใช่ <laughs>
เดินมาไหนห้าหกครับ
ห้าหกห้าหก
เป็นพี่พี่อวดแล้วเดินเรื่อยกู อยากรู้ว่าตอนแรกที่เราวัดไซส์ที่เรารู้เลยเนี่ยว่าตัวเองห้าหกเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกพาว รู้สึกพาว
โทรบอกแม่เลยว่าแม่ขอบคุณ
เกือบโทรเกือบโทรอยู่ขอบคุณที่ให้มาครับโอ้ยขอบคุณจริง
แต่บอกก่อนว่าน้องนี่รูปพรรณสันฐานคือสูงใหญ่อยู่แล้ว
สูงเท่าไหร่นะ
ใช่ ร้อยเก้าห้าพี่
จะเจ็ดนิ้วก็ไม่แปลกเวลาตอนเรามีเซ็กเนี่ยถามตรงๆเลยเราแบบ proud ตัวเองเยอะป่ะ
ตอนแรกไม่รู้ตัวเลยพี่แต่พอพอเขาพูดพูดต่อๆกันมามันก็
พูดต่อๆกันด้วย
เฮีย
ไม่หมายถึงว่าแฟนแฟนเก่าก็แฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยพูดพูดต่อกันมาก็อ๋อ
ที่มึงเอา อ๋อ ใหญ่นะ
มีใครพบแพทย์บ้างไหม
อ่ะยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มียังไม่ถึงขั้นพบแพทย์ใช่ไหม
ยังครับยังยังยัง
โอเค
คนต่อไปไม่แน่
แล้ว
เฮ้ย
เฮียคนต่อไปมึงเอาตายเลยเหรอ
อย่าบอกนะว่าโสดอ่ะ
โสดครับพี่โสด
โอ้โหใครต้องการห้าหกบอกเลยเส้นนี้ยังอยู่
โสดโสด ครับผม
เราห้าหกเนี่ยก่อนจะมีเซ็กอ่ะ
ครับ
ก่อนที่เราจะเปิดให้เขาดูเราได้มีบอกให้เขาเตรียมตัวไหม
ผมไม่เคยบอกพี่เพราะว่าตอนตอนแรกไม่ได้ไม่ได้มั่นใจเรื่องขนาดขนาดนั้น
ผมห้าหกไม่บอก ไม่เคยบอกซ้ายเลยแต่บอกว่าวันไหน
ไม่เคยครับไม่เคย ใช่
อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเอาไอบีน้องพี่ไปทำด้วย
<laughs> ก็ได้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 
เรื่องบอกได้
ไอ้เหี้ยไม่เอา
แล้วจากที่ผ่านมาการเป็นแบบนักลุยของเราเนี่ยคิดว่าจุดแข็งของการมีเพศสัมพันธ์ของเราคือมีเซ็กเนี่ยจุดแข็งเราคืออะไร
ครับผม ขนาดความยาวนานหมายถึงแบบ
โอ้
ระยะเวลาในการทำอะไรเงี้ย
สับกูว่า ทั้งคู่เลยมีใครเคยการันตีไหม
<laughs> มีมีบ้างครับ
มีด้วยเหรอ
เขาพูดว่าไง
เขาก็บอกว่าทำไมมันนานขนาดนี้อะไรเงี้ย
ไม่มีบอกจุกจังดีมากอย่างเงี้ยนี่เหรอ
มีจุกมีมีมีผมก็ถามว่าประมาณว่าแบบเออดีใช่ไหมอย่างเงี้ย
กูจัดให้ต่อ
ก็ซ้ำต่อ
แล้วแล้วแล้วเคยมีสักท่านไหมที่แบบเปิดมาแล้วเขาแบบถอดใจอย่างเงี้ย
<laughs> เขา
เฮียมันจะไหวเหรออะไรเงี้ย
เขาก็งงว่าเออมันจะเข้าไปได้เข้าเข้าไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเขาเสียป่ะ
ก็เหวออยู่นิดนึง <laughs> เหวออยู่นิดนึง
แต่พอเข้าก็ยิ้มอยู่
ก็ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
ยิ้มเนี่ยมันพี่พี่ตายแล้ว
<laughs>
ผู้หญิงเคยรีวิวเราหลังมีเซ็กว่าไงสุดเหวี่ยงไหมแบบอวยเราอะ
แบบโหเธอ
ที่ไม่ใช่อวยคมอะ
ก็ก็มีแบบว่าเออแบบมีกับเธอได้แค่คนเดียวนะอะไรเงี้ย
เออแบบ
โหจริงเหรอ
เอ้ย
เออ
เฮีย
คือแบบว่ากับคน
กับกูก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
เขาบอกว่า
ไม่ไม่หมายถึงว่ามีกับน้องคนนี้อาจจะเสร็จอย่างนี้ไงกับคน
ใช่
แบบ
อื่นแล้วไม่เสร็จไง
อาจจะอาจจะเป็นเพราะว่าเสร็จด้วยหรือเพราะขนาดด้วยหรือว่าระยะเวลามันหลายๆอย่าง
ถึงใจคนเดียว
แม่งแน่นไง
เฮ้ย
โอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ครับพี่
เคยมีปัญหาไหมที่คนเขาเป็นกันเนี่ยไอ้ถุงยางหลุดเข้าไปเนี่ยเราห้าหกเคยหลุดไหม
เคย
เคยด้วยเหรอ
เคยเพราะว่าตอนนั้นอะใส่ใส่ขนาดแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ขนาดตัวเองว่าขนาดตัวเองประมาณห้าหกแล้วดันไปใส่ขนาดที่เล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทำแล้วพอทำปุ๊บอะทำปุ๊บแล้วมันแบบเฮ้ยมันแปลกๆอะไร
ใช่เหรอ อ๋อ
มันรัดเหรอมันปิ้นออกไปเหรอ
อย่างเงี้ย รู้สึกว่า มันปิ้นออกไปรู้สึกว่าเหมือนเราเหมือนเราเอาสดเลยเรามีอะไรแบบสดเลยอย่างเงี้ย
ก็เลยชอบเลย
ก็เลยพอปุ๊บพอผมรู้ตัวปุ๊บผมก็ก็เลิกทำแล้วก็ลองนิ้วแหย่เอาออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อติดอยู่ข้างในเลยเหรอ
ใช่มันติดอยู่ข้างในผมก็เอานิ้วแหย่แล้วก็ออกมาเลย
เชี่ย เออตอนแรกนึกว่ามีแต่เล็กแล้วมันหลุดใหญ่ก็
เออ
เออ
หลุด
เพราะว่าเราใส่ถุง
อันนี้เป็นเพราะว่าเราไปใส่ไซส์เล็ก
ผิดไซส์ผิดไซส์ใช่ครับผิด
แต่เล็กกว่า
เราก็เลยเอาฟันคาบออกมา
ครับ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่มือมี เอาลิ้นลงไปแกว่งนิดเดียวอะ
ครับพี่
ชาวเน็ตบอกว่าห้าสี่ห้าหกห้าแปดขอไม่คุยด้วยกลัวเจ็บ
ก็รู้สึกซวย
สวยไปก็เราลดขนาดไม่ได้นะทำไมอ่ะ
ใช่ใช่เรามันใหญ่ไปจริงๆอ่ะ
แต่คนเรามันก็มีหลายคนไงหลายขนาดที่ชอบมันก็ไม่ผิดที่
ใช่ครับใช่ครับจรวด
ห้าหกแท้โนโมใช่ไหม
โนโมโนโมโนไม่กล้าไม่กล้า
ฉีดเชือดอะไรก็ไม่เคย
ไม่ฉีดไม่ฉีดพี่
โอเค ผู้หญิงส่วนใหญ่อ่ะเขาชอบบอกกันว่าเขาหน้าอกใหญ่แล้วเขาอึดอัดอ่ะแล้วเราผู้ชายอ่ะใหญ่แล้วเราอึดอัดปะ
อึดอัดมากอึดอัด
จริงเหรอ
จริงเหรอ
อึดอัดใช่เวลาที่แบบว่าอยู่ในสถานที่ที่แบบ
อ๋อสา
กับผู้คนเยอะๆอะไรเงี้ย
สาธารณะ
ใช่แล้วเราแล้วเราดันแบบมีอารมณ์ขึ้นมาเงี้ย
แล้วเราไปเห็นอะไรอ่ะ
บางครั้งมันขึ้นเองขึ้นเองโดยที่เราแบบไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ย
ขึ้นปุ๊บก็ท่องในใจบรรลัยอะไร
เออก็ต้อง <laughs> บรรลัยแล้วใช่ก็ต้องแบบเอาเสื้อมาปิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ให้มันเห็น
อ๋ออย่างนี้ล้วงกระเป๋ากางเกงบ่อยเลย
ใช่ไม่ให้ไม่ให้มันลง ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่นมใหญ่เดียวอึดอัด
ใช่ผู้ชายก็อึดอัดเหมือนกันนะ
แล้วตอนซื้อถุงยางเราอ่ะเขินไหมแบบเราเป็นคนไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย
ตอน เขินเขินเพราะว่าด้วยความที่เราต้องหาไซส์อ่ะมันก็เลยต้องแบบหยิบหลายๆอย่างแล้วก็แบบมาดูอันนี้ไซส์อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม พี่พี่พี่ถามหน่อยดิว่าไอ้ห้าหกเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
ครับ มันเพิ่งมารู้ตอนตอนปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ๋อ
เป็นหนึ่งก็คือเป็นนักแล้ว
<laughs> ยัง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 
ที่ซื้อนี่เขินนี่คือเขินเพราะว่าเรื่องซื้อถุงยางหรือเรื่องขนาด
รวมรวมพี่รวมรวมเลิกนานด้วยแหละ
รวมๆแล้วเคยถามพนักงานเซเว่นว่าพี่เฟี้ยวไหมเคยถาม
<laughs> ไม่เคยไม่เคย
เป็นพี่พี่ถามนะผมเฟี้ยวอ่ะ
เอาถามว่า
มั่นใจนะ
ปกติคือสมมติว่าจะหาซื้อถุงยางใช่ปะไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านมีปะ
ครับยังไง
ก็มีบางที่พี่ใช่แต่บางที่ก็ไม่มีบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวเลยอย่างเดียวสั่งแบบเป็นล็อตอะไรเงี้ย
อืม สมมติว่าวันนั้นอะผู้หญิงเขามารอแล้วอะ แล้วทำไงอะ
<laughs> ก็ต้องบอกผ่านไปใช่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆใช่ใช่รอรอก่อนนะ
รอของมาถึงก่อนนะเธออย่างเงี้ยเหรอ อืม
เรียกว่าห้าหกก็มี pain point ทางด้านนี้เหมือนกันด้านการหาซื้อ
ใช่ ลำบากอยู่
ซื้อลำบาก
ลำบาก
เราก็เลยสดซะ
ยังยังไม่เคยไม่เคย
อย่างดีแล้วดีแล้วไม่สดดีแล้วจะเล็กจะใหญ่ก็ไม่ควรสด
ดีดีดี ใช่ครับ
โอเค
ไม่ว่าคุณจะไซส์ไหน ONETOUCH มีให้คุณทุกไซส์ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านคุณ จะสั่งซื้อผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็ได้เลย
งี้ก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยใช่ป่ะว่าแบบสมมติว่าใครหยิบวันทัดไปจ่ายตังค์นี่คือไซส์ใหญ่แน่นอน
เอาก็ไม่แน่นะ เขาการันตีมา
ผมทีมห้าครับ
ไม่ว่าจะไซส์ไหนทุกคนทุกขนาดมีสิทธิ์ที่ happy กับเซ็กได้ ONETOUCH กำลังตามหาคน ห้าหก มาร่วมทีมของใหญ่ ใครไซส์ ห้าหก ก็อย่ามัวนั่งเขินอยู่ ออกมาร่วมตัวแสดงกันได้ที่เพจ ONETOUCH เลย ใครมาเม้นไว้ใต้รูปก็จำรูปโปรไฟล์ไว้ให้ดีล่ะว่าคนเนี้ย ห้าหก
เฮ้ยเห็นพี่นูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
อ่า
ขอบคุณมาก
จบที่ไปไหนต่อเนี่ย
อ่าไปใช้บรรทัดครับนี่
ก็ฝากเอาไว้นะครับไม่ว่าใครจะเล็กแต่ใหญ่ก็
ใส่ก่อนเสียบนะฮะนี่ผมเพิ่มแฮชแท็กให้เลย
อ๋อ อ๋อใส่ก็เสียว
ใส่ก่อนเสียบ
อ๋อโอเคใช่ใช่
โอเคจบแล้วขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอดูหน่อยดิขอดูหน่อย
เอาเอางี้เลยนะ
เอาเลย เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปิดได้
เออพี่ก้มหน้าเลย
เร็ว
เฮ้ยขอใช้เวลาหนึ่ง